เวลาหมาอึเนี่ยทำไมมันชอบมองหน้าเรา มองปะมองปะ ตอนนี้นอนอึอยู่นะครับทุกคน มองปะมองปะ นู่นนู่นก็ลำตุดตุงละลำตุดตุง รับรับรับ นู่น ไงเปิดกล้องครั้งแรก สวัสดีครับผมยอด Gluta Story ครับและนี่ก็คือรายการมหึหมาทุกคนเคยสังเกตหมาที่บ้านไหมครับเวลาที่น้องอึนะครับหรือว่าฉี่ผมมีข้อ ผมมีข้อ นอกเรื่องแป๊บนึงนี่มาเข้ารายการมหึหมาครั้งแรก <laughs> น้องมือ อ่ะ ชื่อมือนะคะ อ่ะมือ มือ เออทักทายคนดูหน่อยทักทายคนดูหน่อยสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะคะหนูมาเดบิวต์เป็นบ้าน Gluta Story ค่ะ ผมมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหมาอึนะครับผมก็ทุกคนเคยสังเกตหมาที่บ้านไหมครับว่าเขามีพฤติกรรมเหล่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวถามแววก่อนนกยุงตุนก่อน เออได้แบบแบบได้สังเกตหมาเวลาอึบ้างไหมอ่ะเริ่มแววก่อนเวลาอึมันจะเป็นยังไงบ้าง
แต่ละตัวมันจะมีท่าประจำของมัน
เออ
ไอ้นวลแบบเวลาอึ คือหน้าเอาเป็นเอาตายแบบอืมต้องออกอะแบบ
อ๋ออันนี้ทั้งสีหน้าอารมณ์
แต่ถ้าไอ้หนิมมันจะแบบเหมือนกวางเหลียวหลังอะชอบ
<laughs> อันนี้แหละคือสิ่งที่จะพูดกวางเลี้ยวหลังมันมีอะไร
ส่วนไอ้เด่นเนาะไอ้เด่นจะใช้ด้วน
เออ ด้วนถูท้องคือการเด้นเขาจะขาด้วนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลาเขาเอาด้วนของเขาอะลูบที่ท้องอะมันจะพอดีเว้ยแล้วเวลาอึทุกครั้งนะครับเด้นจะ เอาด้วนเนี่ยลูบท้องตลอด แล้วแล้วมันมันจะทำหน้าแบบตลกตลกใช่ไหมเวลาหันมามองมันจะแบบ
ตั้งใจ
<laughs> ของน้องยุงสังเกตไหมว่าเวลาหมาอึเนี่ยมีชอบเห็นอะไร
ไอ้หนิมก็จะชอบเวลา พอนั่งยองๆจะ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 ฉี่แล้ว
เออ
หันมามองหน้า
หันมามองหน้าแล้วก็ฉี่เออถ้าเกิดหมาที่บ้านของทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนกันผมก็สงสัยแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะครับผมซึ่งมันมีคนระบุไว้เหมือนกันเว้ยว่าเวลาหมาอึเนี่ยทำไมมันชอบมองหน้าเรานะครับสีหน้าเขาคือโคตรฮานะ <laughs> คือนั่งยองๆไว้แล้วก็แบบชะโงกมองมองมองเจ้าของนะครับผมมีคนตอบไว้ในอินเทอร์เน็ตมากมายนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเพราะอะไรแต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะรู้นะครับว่าทำไมหมาเวลาอึถึงมองหน้าเจ้าของนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทีละตัวเลยว่าตอนนี้หมาบ้านเราเนี่ย กั้นอึกันไว้เพื่อเพื่อถ่ายเพื่อถ่ายเลยนะตอนนี้ล่ำมาแล้วล่ำพร้อมอึมากแล้วตะตุนไว้ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับผมสนิมสนมนี่อยู่ข้างบนอยู่แต่ตอนนี้เรานี่เลยดีกว่า โอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาแบบเกือบเที่ยงนะครับ ปกติหมาบ้านเราตื่นสายนะแล้วก็ตอนนี้เรากักไว้นะ <laughs> ปกติหมามันต้องออกไปอึกันแล้วแต่ว่าเนี่ยเราจะถ่ายให้ทุกคนดูว่าเวลาอึเขาเป็นยังไงที่บ้านเราครับแวว ปะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าดีกว่า
มาเลยเขาอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนหนิมเล่นหรอก
อยู่เอาเรียไป
มาแล้วค่ะน้องหนิมโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  โอ้ดีใจดีใจน้องหนิมโอ้ยพ่อดีใจดีใจปวดขี้มากเลยค่ะปวดขี้ป่ะปวดขี้ป่ะมาเร็วมาเร็วปวดขี้ป่ะ ป่ะป่ะ กระเด็นต้องอุ้มลงนะทุกคนเพราะว่าหมอให้
แต่ใครอยากนอนข้างบน
หมอเขาไม่ให้เดินลง ใช่ อานวลทักทายค่ะสวัสดีค่ะ
ล่ำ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 
โอ้โหตั้มคอยก่อน ดูถ่ายนวลให้ได้นะครับ ผม ตอนนี้นวลอึอยู่นะครับทุกคน มองป่ะมองป่ะ ตอนนี้นวลอึอยู่นะครับทุกคน มองป่ะมองป่ะ ล่ำเร็วล่ำเร็ว ล่ำมา อึเร็วอึเร็วกูตาคาเลาะกอล่ำมาแล้วนะครับ อึหรือเปล่า ล่ำเร็วขึ้นมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยขี้ละ กูต้าจะขี้จะหันมามองหรือไม่ ฮะขี้อะ โอ้โหกว่าจะขี้ได้ หมุนเป็นสิบรอบ โอ้โหกว่าจะเสร็จ อ่ะขี้เร็วเออทุกคนเวลา <laughs> บ้านเราเวลาบอกให้อึจะเป็นคำสั่งนี้นะ เวลาให้ฉี่จะเป็น เราก็โรคจิตกันเนาะมาถ่ายหมาขี้หมาเยี่ยวกันมันบอกโอ้อะไรก็ถ่ายกูเนี่ย
พอพี่ยอดทำมากอลัมตูดขมิบเลย
นุ่นนุ่นก็ลำตุดตุ่งละ นุ่นนุ่นก็ลำตุดตุ่งละลำตุดตุ่ง
เนี่ยขี้บนเนิน
เวลาหมาอึเนี่ยทำไมมันชอบมองหน้าเรานะครับ มองป่ะมองป่ะ
โอ้ยขี้พร้อมกันเลย
มองป่ะมองป่ะ โห เฮ้ยนวลไม่มองว่ะผิดปกติ เออนวลไม่มองว่ะ นูนนุนก็ลำตุดตุ่งละลำตุดตุ่งละ ลำมันไม่มองว่ะรับรับรับ ไม่มองอ่ะ เศร้าเลย ล่ำไม่เห็นพ่อเป็นจ่าฝูงเหรอ ล่ำไม่เห็นพ่อเป็นจ่าฝูงเหรอ โอ้โห มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคน มันก็จะแบบอาจจะมีบางครั้งที่เขามองไม่มองบ้างนะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่อะจะมองนะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาถ่ายไม่รู้จะได้แค่ไหน เราก็โรคจิตกันเนาะมาถ่ายหมา หมาเยี่ยวกันโอ้อะไรก็ถ่ายกูเนี่ย
หน้านกยุง
ชิดมองหน้านกยุง
เฮ้ยมองแล้วทุกคน นี่ไงหันมามองเลยนะครับ เวลาฉี่จะแบบอารมณ์ดีทุกครั้งเลยอะลูกชิ้นอะ ที่หมาเวลาอึเนี่ยเขาชอบมองหน้าเจ้าของเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันต้องลากไปถึงเขาเรียกว่าอดีตการของหมา เมื่อก่อนเขาอยู่ในป่าอาศัยอยู่ในป่าเขาไม่ได้อยู่ในบ้านแบบเรานะเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยู่ในป่าวิธีการของเขาอ่ะเขาจะอยู่ร่วมกันเป็นฝูง โดยฝูงแต่ละฝูงเนี่ยก็จะมีจ่าฝูงรองจ่าฝูง แล้วก็เป็นลูกจ๊อกสุดอะไรอย่างเงี้ยจ่าฝูงเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นหมาที่ born to be มีความแบบเป็นผู้นำสูง เขาสามารถสอนทุกๆตัวหรือว่าใช้แค่สายตาเนี่ยสั่งหมาตัวนั้นตัวนี้ได้เลยนะ สังเกตได้ว่าหมาที่บ้านของคุณอ่ะถ้าเกิดมีตัวไหนนำหรือว่าแมววิ่งตัดปุ๊บหมาที่ไม่ใช่ไม่ใช่จ่าฝูงอ่ะมันจะหันมองเพื่อนก่อน นึกออกไหมนั่นคือเขารอคำสั่งนะครับว่าเอาไงดีวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแล้วก็ลูกฝูงเนี่ยก็จะเชื่อฟังจ่าฝูงมากๆนะครับผมทีนี้มันเริ่มมาจากตรงนี้ครับทุกคนนั่นก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันมันอยู่ในป่าใช่ไหมมันก็อันตรายเวลาหมาอยู่ด้วยกันเป็นฝูงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกมั่นใจตัวเองมากเพราะว่ากูมีพวกอ่ะกูมีฝูงอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าพอเขาต้องไปอึทุกคนเรื่องมันอยู่ตรงนี้เวลาเขาต้องไปอึเนี่ยแม่งคือ alone in the dark เลยนึกออกไหมคือการไปขี้มันไม่มีการแบบมันมันเหมือนเป็นการหลุดออกมาจากฝูงนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาอึอ่ะเขาเลยต้อง ทำท่าอย่างเงี้ยอึแล้วหันหน้ามอง มองนั่นก็คือมองจ่าฝูงมันเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าเสี่ยงแล้วก็อันตรายที่สุดที่จะถูกจู่โจมนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเราจะถูกถูกเสือถูกอะไรหรือเปล่านึกออกว่าอาจจะเป็นศัตรูในป่าหรือว่าสัตว์ร้ายในป่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการอึของหมาเนี่ยมันจึงเป็นอันตรายกับเขามากนะครับเขาเลยพยายามมองไปที่จ่าฝูงของเขานะครับว่าจ่าฝูงของเขาเนี่ยจะให้สัญญาณว่าไงเฮ้ยมึงหลบดิเฮ้ยมึงลุกมึงรีบขี้ให้เสร็จเลยมึงกระจายนี่คือเหตุผลว่าทำไมหมา เวลาอึเนี่ยเขาถึงมองหันมามองที่เรานะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้มันก็เลยยังคงอยู่ทั้งๆที่เขาเป็นหมาบ้านแล้วแต่พฤติกรรมการเป็นหมาป่าหรือว่าการอยู่เป็นฝูงเนี่ยก็ยังอยู่ต่อนะครับทีนี้พอเราเอามาเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยเขาก็จะมองเราว่าเป็นจ่าฝูงนะครับเวลาเขาอึเขาเลยหันมามองที่หน้าเรา เราตามถ่ายอ่ะมันก็รู้อ่ะว่าถ่ายรายการกันหมาบ้านเรารู้นะทุกคนว่าแบบเออนี่ถ่ายรายการอยู่หรือยังไม่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเออไอตุนมาอีกแล้วเนี่ยตากล้องมา เออ รบกวนการใช้ชีวิตกู เอาปล่อยใครอีกรอบนี้เอาโอเคโอเคเด่นชิ้นไอ้เด่นหนิมเด่นหนิม มาแล้วค่ะ เราไปทักทายก่อนเราต้องแกล้งทำเป็นไม่สนใจด้วยหนิมขี้ไหม ตอนนี้หมาไม่ขี้ครับทุกคนอดดูเลย เออหนิมมันรอหลังกินข้าวอ่ะไม่เป็นไรผมจะตามไปถ่ายจนเขาอึให้ได้ จะมองหรือเปล่าวะ ไอเมอไปด้วยเมอเดี๋ยวเมออึด้วยไอเมอเนี่ยชอบไปอึตามเด่น เด่นนี่อึบนปูนนะทุกคนนี่เด่นกำลังอึนะครับเดี๋ยวคอยดูนะเราจะแบบ จะมองหรือเปล่าวะ ตอนนี้หมาจะอึพร้อมกันสามตัวนะทุกคน โรคจิตกันชิบเป่งเลยอะมาดูหมาขี้กันนี่นี่อ่ะนี่ดันละดันละ ก้อนเบลเลอร์เลยนึกว่าสึนามิ เดี๋ยวรอเมอร์ไอ้เมอร์ดูดิไอ้เมอร์นี่เด็กใสๆเลยไม่รู้เรื่องเลยมันไม่รู้มันนับถือเราเป็นจ่าฝูงหรือยังนะครับ โอ้โห เข้าไปซะลึกเลยมึง อ่ะอืออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอ้เด่นเด่นมาก่อนเด่นมาก่อน เฮ้ยนี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่มาแล้วโอ้โหก้อนเบลเลอร์เลยนึกว่าสึนามิ ไม่มองว่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง ไม่มอง
มองมองครับ
หันมามองอยู่ทุกคนมองอยู่มองอยู่ถือว่ามองแวบหนึ่งนะคือถ้าถ้าจะแบบจังๆนะผมว่ากล้องต้องไม่มาจ่อตอนนี้กล้องมันแบบลุมหลายตัวไงเดี๋ยวรอเมอร์ไอ้เมอร์ดูดินี่อ่ะอื้ออ่ะนี่ไงมอง เอ้ยพี่แววจ๋าเอ้ย <laughs> มองเหมือนกันนะฮะเมอเมอก็มองเหมือนกัน แต่ว่ามองแวบเดียวนั่นแหละอาจจะเขาอาจจะรู้สึกไว้ใจว่าแบบเออที่นี่ก็มีคนเยอะอยู่เขาไม่ได้แบบอึคนเดียวอะไรอย่างงี้มั้งก็ถ้าเกิดใครแบบมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ บอกเราได้นะบางทีมันอาจจะมีแบบวิจัยมาใหม่แล้วหรือเปล่าบทความเราอาจจะเก่าเกินไปอะไรเงี้ยนะครับก็พิมพ์บอกเรากันได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูไอ้เด้นเด้นมาก่อนเด้นมาก่อน เด้นไม่เต้นดิ นี่ ทุกคนเมื่อกี้เด่นมองด้วยนะฮะหันมามองเออแต่แวบเดียวนะ โอ้โหเด่นเก่งมากเลยขี้ก็เก่งเนี่ย อึแล้วฮะนี่แววก็เก็บอึต่อนี่ที่บ้านเราจะเวลาอึเสร็จก็ไม่ได้ปล่อยให้มันละลายลงนะ ก็คือเก็บแล้วก็แววเอามาทำอาหารต่อนะฮะ จากการทดลองเมื่อกี้นะครับผมมีบางตัวที่มองกล้องนะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ไม่มองทิ้งไม่มองนานนะครับแต่ทุกท่านให้ทุกคนไปสังเกตที่บ้านนะจะเห็นเลยว่าหมาเนี่ยมองนานเว้ย ทำให้ดูอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย <laughs> ค้างอย่างนี้นานๆเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าถ่ายรายการด้วยกล้องมันแบบจับเขาเยอะอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะมีบางตัวที่เห็นว่าแบบมองเจ้าของนะครับผมแต่ว่าหน้ายังไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะบางตัวมันฮากว่านี้ผมอินเสิร์ตให้ดูมีรูปให้ดู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการที่จะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นจ่าฝูงเขาหรือเปล่านะครับมีวิธีการพิสูจน์ง่ายๆนะครับก็คือการจ้องเข้าไปในตาการมองตานะครับเวลาหมาเขาจะยอมรับใครเป็นจ่าฝูงหรือไม่อ่ะมันจะวัดจากพลังงานซึ่งกันและกันซึ่งการมองตาหรืออะไรเงี้ยมันคือมันก็คือการส่งพลังงานโดยตรงจากเขาสู่เราจากเราสู่เขานะครับคือถ้าเกิดเราจ้องตาเขาเนี่ยคือจ้องเข้าไปเลยนะ จ้องอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดใครหลบตาก่อนอ่ะนั่นแปลว่าเขาอยู่เขาอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะฮะนี่ผมก็จะทดสอบง่ายๆกับกอลัมให้ดูนะฮะ ลัม <laughs> มองเนี่ยอันนี้คือไม่มองเลยด้วยซ้ำ ล่ามมองหน้าพ่อ น่ะเห็นไหมเห็นไหมเขาต้องหลบก่อนเรานะครับคือถ้าเกิด เขามองสู้อยู่เนี่ยอาจจะโดนเราอาจจะโดนเล่นได้ด้วยด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าความรู้จักหมาแล้วก็ความสังเกตนิดนึงนะถ้าเกิดเราแบบอยู่ๆไปจ้องหน้าหมามั่วซั่วไม่ได้นะฮะอาจจะโดนซวบหน้าได้นะผมก็สำหรับใครที่เข้าใจแล้วนะว่าหมาทำไมถึงมองหน้าเราตอนอึนะครับก็ลองไปสังเกตหมาที่บ้านดูนะครับแล้วก็ลองดูได้นะครับว่าเราเนี่ย เป็นจ่าฝูงเขาจริงหรือเปล่านะ โอเควันนี้รายการมหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก Gallop นะครับคือเสื้อผ้าเนื้อดีมากนะคัตตรง cutting ผมว่าแบบเนี้ยบอะอันนี้เป็นผ้าลินินนะครับมันสามารถใส่ไปได้ทุกที่ทุกเวลานะครับผมก็ไปหาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada ได้เลยนะครับผมมีคอลเลกชันใหม่ตลอดเวลานะครับและสำหรับวันนี้รายการมหึหมาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มไม่ค่อยตรงสำหรับวันนี้เฮ้ยอย่าเพิ่ง จะล้านแล้ว <laughs> บอกอีกแล้วกดด้วยนะผมกดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ยขอเข้าแก๊งเขาเหรออยากขอเป็นลูกศิษย์พี่หนิมไหมใช่ไหม
แบบ
พี่หนิมไม่ให้เป็นลูกศิษย์
ต้องเจิม ต้องเจิมก่อนนะ
ตอนนี้ก็พยายามฝากเนื้อฝากตัวเพราะว่าหนิมยังไม่ให้เข้าเป็นลูกศิษย์ต้องพยายามซื้อใจสนิมอยู่
แต่ไม่ค่อยพุ่งแล้วนะ
ไอ้นี่ก็เล่นตัวชิบเป่งเลยเนี่ย
จริงนะน้ำลายเต็มปากอะ